สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อนะครับกับล้อแท้ติดรถ Hyundai H1 รุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับล้อ Hyundai ขอบสิบเจ็ดนะครับที่เป็นรุ่น H1 บอกได้เลยเป็นล้อหายากนะนะครับตัวนี้สามารถเอาไปใส่กับรถ H1 รุ่นก่อนๆได้ทุกคันนะครับลวดลายหน้าตาของเขานะครับก็สวยนะนะครับดีไซน์ออกมานะครับตัวนี้นะครับยางนะครับตัวนี้เป็นยางของคัมโฮสเปคสองหนึ่งห้าหกห้าสิบเจ็ดอันนี้คือสเปคตรงรุ่นของล้อตัวนี้เลยนะผมถอดมาทั้งชุดทั้งล้อทั้งยาง นะครับ ยางที่ติดมากับล้อ Hyundai H1 เนี่ยจะหนีไม่พ้นคัมโฮฮานคุกเน็กเซนมันจะอยู่อย่างเงี้ย นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เขาได้คัดสรรมาแล้วเหมือนกันนะครับใส่กับล้อเพื่อขายรถนะครับเวลามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับ อ่าให้ดูสเปคก่อนเลยนะนะครับตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับกว้างหกนิ้วครึ่งนะนะครับออฟเซ็ตอยู่ที่สี่สิบแปด นะครับอ่ามีความพิเศษตรงที่มีตาฮุนไดนะครับล้อแท้แน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมีสัญลักษณ์แปะอยู่นะครับอ่าตัวนี้นะนะครับสวยงามนะครับให้ดู นะครับผมว่ามันก็สวยนะนะครับ ล้อตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถใส่กับรถฮุนไดนะครับหกรูนะครับฮุนไดรุ่น H1 ได้ทุกคันเลยนะ สนใจสอบถามมาได้นะครับยกชุดราคาไม่แพง นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ อ่าชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ